เขาเรียกว่าสามแยกบางไทร
ตอนนี้อยู่บริเวณลานเทใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อยู่ตรงจุดลานเท
ลานเทนี่อยู่เขตไหนอะพี่ บางปะอินปะคะพี่
ขึ้นกับอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยา
ขึ้นอยู่อ๋อขึ้นอยู่อำเภอบางไทรนะ
ใช่ คุ้งนี้เรียก
อ่ะพี่ออสพูดเลยค่ะพูดเลยค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคุ้งคุ้งทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าคุ้งลานเท
อืม
ตั้งแต่สามแยกบางไทรที่เราเห็นเจดีย์อยู่ไกลๆนู่น เจดีย์วัดสนามชัยตรงนั้นเรือจะล่มบ่อย
อืม
เพราะว่าพอน้ำแรงๆเนี่ยเขาบอกน้ำมันม้วนเลย
เหมือนกับเป็นวังน้ำวนป่ะครับพี่
ใช่ใช่ใช่ เพราะน้ำตรงนั้นจะม้วนเลยอ่ะ แล้วก็ไหลออกมานี่ แล้วตรงส่วนเนี้ยแต่ก่อนเอ่อ
อันนี้เป็นส่วนที่กว้างที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าคะ
ตรงนี้ไม่กว้าง แต่ ที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าลานเทเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นทุ่งนา
อืม
เป็นทุ่งนาแล้วลมพัดมาเนี่ยแรงมาก
อืม
พอแรงมากแล้วมันเกิดคลื่นใหญ่
อืม
เกิดคลื่นใหญ่แล้วเรือที่มาอย่างสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรือเป็นพวกเรือด่วนเรืออะไรเนี่ย
อืมอืม
จะมาล่มอยู่แถวเนี้ยเยอะเขาเลยเรียกว่าลานเท
อืม อืม
คุ้งเรียกว่าคุ้งลานเท
ลานเทหมายถึงเรือมาเทหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นน่ะ ก็ยาวยาวไปจนถึงนู้นน่ะ ไปจนสุดหูสุดตานู้นน่ะ
อืมกว้างจริงๆนะ อันนี้คือกว้างจริง
อันนี้ลมลมยังเบา เพราะก่อนถ้าลมแรงๆนี่ก็คือพายเรือเนี่ยมองไม่เห็นกันเลยนะระหว่างลูกคลื่นเนี่ย
ๆโอ้โห
แบบ พายเรือลูกคลื่นเนี่ยมองไม่เห็นไม่เห็นเรือโผล่โผล่โผล่มองไม่เห็นกันเลย นี่
เอ้าพี่นุ่นเจดีย์วัดอะไรครับ
วัดสนามชัย ตรงเนี้ยรู้สึกว่าตามประวัติที่เคยดูไอ้ของ YouTube หลวงพ่อจรัญน่ะ
ครับ
ท่านมาตายอยู่ที่นี่แหละ สมัยแกเป็นทหารอยู่ อยุธยา
อ๋อหลวงพ่อจรัญวัดอภมันนะครับ
ใช่เขาบอกโดนโดนทหารพม่าฟันแล้วถีบตกน้ำตายที่นี่
อืม
แล้วก็ที่เห็นเป็นหลังคาวัดตรงนั้นก็คือวัดใหม่บางไทรที่ว่าใต้โบสถ์ที่มีตะโขงอยู่อะ
อ๋อ ที่เขาว่ากันว่าใช่ไหมว่ามีตาโขงอยู่
ใช่ใช่ใช่ มีตะโขง
อันนี้ต้องถามพี่ออสนะครับเพราะว่าพี่ออสเป็น เอ่อคนบางไทรเนาะ
คนพื้นที่
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณแพปลานะคะ มาพักได้นะมาพักได้เป็นเหมือนกับรีสอร์ท อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
โปรโมทแพลุงชา
อ่า <laughs> โปรโมทให้โปรโมทให้ฟรีเลยนี่ก็จะเป็นห้องน้ำตอนนี้อยู่บนแพปลาเนาะ นะคะนี่ก็จะเป็น ประตูนะคะทางเข้าห้องเล็กๆเนาะ นะคะ
ก็ที่เราเห็นนู่นก็คือเรือฝั่งตรงข้ามที่เราออกมาดูเมื่อกี้นะก็คิด
นะคะ นะคะ อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย <coughs> นะคะ เห็นชัดเจนนะคะ
ตกปลาตามท่าตกปลาตามท่า
นะคะ วิวดีวิวดี วิวดีวิวดีน่ามาพักนะคะ
ตกปลาตามท่าเรือพวกนี้ก็พวกปลาสวายใหญ่ๆยี่สิบโลสิบห้าโล
อืมอืม
นี่ก็ตกเขายังได้พวก
โอ้กว้างจริงๆอ่ะ
พวกปลาม้าปลาอะไรยังมี
น้ำที่นี่ยังดีอยู่นะคะคุณภาพน้ำโอเค เนี่ยยังมีสาหร่ายมีอะไรเนี่ย เพื่อนๆดูนะเนี่ยยังมีเนี่ยเห็นไหมยังมีสาหร่ายแล้วยังมีปลาเสือเล็กๆเห็นไหมคะ
ปลาเสือเล็กๆเลย มีลูกปลาเป็นฝูง
เนี่ยค่ะ
ๆปลาว่ายเป็นฝูงๆเลย
เนี่ยค่ะ คุณภาพน้ำที่นี่ดี นะคะ